อันนี้นะครับเป็นเห็ดที่เรานะครับได้ซื้อก้อนเชื้อเห็ดมานะครับ
เห็ด เห็ดนางฟ้านะคะ นี่เลย
อันนี้คือผลผลิตกำลังออกนะครับดู
เฮ้ยอันนี้สวยมากเลยค่ะป๊าป๊าป๊าเอามือออกก่อนนะ
นี่ พวกนี้ก็จะเป็นแบบ
นี่อันนี้น่ารักมาก
เล็กๆนะครับเนี่ย มันเหมือนแบบหนวดปลาหมึกอะ่ะ
ใช่ตุมๆแบบ เนาะแต่อันที่เก็บเมื่อคืนเนี่ย อันใหญ่อยู่นะป๊า
ใช่
ใหญ่อยู่นะที่เก็บเมื่อคืนน่ะ
เนี่ยเห็นไหมว่า พอเราปาดให้ลมอากาศเข้าใช่ไหมเนี่ย
อือฮึ
มันจะออกอันนี้
อุ้ยอันนี้ใหญ่อยู่
นี่
อืม
อันนี้เดี๋ยวเย็นนี้อันนี้เย็นนี้นะครับ
อันนี้กำลังแบบเป็น
เก็บได้นี่
ใช่
พวกนี้ก็ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาจากขายของกันแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้จะมาดูกันว่า มันสามารถเก็บได้เลยเก็บไม่ทันหรอก
ใช่ไหม
อันนี้มัน อันนี้มันแค่
มีมะนาวก็ออกลูก โอ้ย เยอะมากเลย ข้างบนอีก อะไรจ๊ะ ท้องจ๋า มันเยอะอะ มันเต็มบ้านแล้วอะ
อะไรอะ
จ๋า สวัสดีครับ นกมันสวัสดี อันนี้ชื่อทอง นะคะ ส่วนตัวนี้ชื่อ ตัวนี้ชื่อหงโยก <laughs> น้องหงโยก ทองจ๋าอ่านก มาหัวเราะเราอีก
ไปยัง
ป๊าป๊ามาก็มันทำเสียงเรียนแบบแบบว่าเหมือนแบบขี่รถมาแล้วแบบเหมือนรถเบรกอะไรอย่างเงี้ย มันทำเสียงอะ สวัสดีครับ
อู้อู้
เฮ้ยมันทำตามอะ
อู้อู้
มาลิจ๋า
จ๋า
มาลิจ๋าน้องจ๋ามาลิจ๋าน้องจ๋า
รีจ๋าก่อนท้องจ๋าท้องจ๋าเออเรียนแบบอะทำไม น้อง
อันนี้ต้นอะไรอะอุ้ย อันนี้ต้นอะไรมีสองสีด้วย มีสองอันพร้อมกันเลย
ไหนอะ
นี่ไง มีสองอันเนี่ย
อา
มีเขียว มี่แดง
ดีปลี เนี่ย
อ๋อ
ดีปลีอันเนี้ยที่ว่าเอาไว้แบบเวลาทำอาหารป่าอย่างเงี้ยมันจะเพิ่มรสเผ็ด
อืมที่คนใต้เขาชอบใส่กันน่ะเหรอ
เผ็ดแบบ คนใต้เขาดีปลีเขาเรียกพริก
อืม
แต่อันเนี้ยมันคือดีปลีเลย
อันนี้คือดีปลีของจริง โอ้โหปลามะนาวฝั่งโน้นเยอะมากเลย
ใช่
เนาะ
เยอะ
อืม
แต่จำจริงอ่ะ ถ้าเราอันเนี้ยไม่ได้เอาสูตรแบบ อันนี้ลูกมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
อันนี้ต้น
อันเนี้ยต้องรีบ อันนี้ใช่อันนี้ขิงอันนี้ก็ นี่แมงไอ้นี่ไง ที่ชอบกินแต่ก่อนนะ
เออ นี่ก็ขิงหมดเลยใช่ปะ
นี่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 มาถ่ายอันนี้ดิ
ตรงนี้ขิงหมดเลยใช่ไหมนี่ตะไคร้
เนี่ย อันเนี้ยแมงหัวช้าง
อืม
ที่ว่าจะชอบอยู่แบบ แถวต้นอะไรนะ เนี่ย
แป๊บนึงต้องแบบ มันไม่ซูมให้อะแมงหัวช้างเหรอ
ใช่ อ่าพุทราแถวบ้านนอกนะครับ เนี่ย
ชะอมเราก็มีนะคะ ต้นชะอม แล้วต้นชะอมที่บ้านก็ปลูก แล้วก็นี่เลยพริก คือจะบอกว่า พริกคือแบบอย่างนี้เลยจ้า นี่พริกเขียวพริกแดง
ส่วนอันนี้
นะคะ
อันนี้ก็จะเป็น
อีหลาสะระแหน่
อันนี้ก็จะเป็นเผือก
เออ
เนี่ยเผือกที่เขา
นกมากินก่อน
เผือกที่เขาเอาไว้ไปแกง แกงเผือก
ไหน อันไหนเผือก
นี่
เนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อนี่คือต้นเผือกเหรอ แล้วนั่นป้าตัด
เผือก เผือกแกงแบบหัวเล็กๆอ่ะ
ชะอมทิ้งเหรอ เผือก
อันนั้นต้น
พริกไทย พริกไทยดำ
พริกไทย